สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉัน นางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดเปิดโครงการธนาคารขยะ ณ ชุมชนสองแคว2รองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลออกตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยและจังหวัดตากร่วมดำเนินการผ่าตัดตาต้อกระจกที่โรงพยาบาลแม่สอด บรรยากาศวันแรกของการบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2558 ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดชั้น 4 เจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดและสำนักข่าวนครแม่สอดร่วมกันปฏิบัติงานในการบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2558 สำหรับวันนี้เป็นวันแรกของการบันทึกเทปโดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมบันทึกเทปในครั้งนี้หลายหน่วยงานด้วยกันโดยได้กำหนดให้มีการบันทึกเทปในวันที่ 27-29 กรกฎาคม 2558 ณ ห้องประชุมสภาชั้น 4 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดจึงขอเชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมบันทึกเทปถวายพระพรในวันและเวลาดังกล่าวโดยท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดหมายกำหนดการกับเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานที่หมายเลขโทรศัพท์ 055 547449 ต่อ 302 ในวันและเวลาราชการ เทศบาลนครแม่สอดเปิดโครงการธนาคารขยะณชุมชนสองแคว2ค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชุมชนสองแคว2กองช่างสุขาภิบาล โดยเทศบาลนครแม่สอด เปิดโครงการธนาคารขยะเป็นชุมชนนำร่อง โดยมีนายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกล่าวเปิด และนำตัดริบบิ้น โดยนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาลเป็นผู้กล่าวรายงาน มีนายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล คณะเจ้าหน้าที่กองสุขาภิบาล กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม คณะกรรมการชุมชน ตัวแทนนักเรียน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด พร้อมทั้งประชาชน ร่วมกิจกรรมดังกล่าวจำนวนมาก การเปิดโครงการธนาคารขยะชุมชนสองแคว2ในวันนี้ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และมีการคัดแยกประเภทขยะรีไซเคิลได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจถึงวิธีการจัดการขยะอย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถนำขยะไปหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง และเพื่อให้ชาวบ้านในชุมชน เกิดความตระหนักถึงผลเสียที่จะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม และสุขอนามัยของมนุษย์ หากมีการจัดการขยะอย่างไม่เหมาะสมในแต่ละวัน ขยะก่อให้เกิดความสกปรกต่อบริเวณชุมชน ส่วนหนึ่ง มีสาเหตุมาจากประชาชน ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ และความสะดวกสบายในการบริโภคเป็นหลัก ผนวกกับค่านิยมในการบริโภคแบบทิ้งขว้างในลักษณะใช้ครั้งเดียว ทำให้มีวัสดุที่ยังมีประโยชน์ปะปนมากับขยะมูลฝอย เกิดเป็นขยะกองโต การกำจัดขยะมูลฝอยในปัจจุบันมีหลายทางเลือก แต่ละทางมีข้อจำกัดที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งทางน้ำ ทางอากาศ และต่อการใช้ประโยชน์ต่อที่ดินบริเวณใกล้เคียง ดังนั้น แนวทางหนึ่งในการลดปัญหา และเพื่อให้บริเวณชุมชนสะอาด คือการลดขยะมูลฝอย ให้เหลือไปสู่การกำจัดน้อยที่สุด และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการคัดแยกขยะมูลฝอย โดยใช้เทคนิคการคัดแยกขยะรีไซเคิลเพิ่มมูลค่าของขยะ การลดปริมาณขยะ และนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาควบคู่กันไปด้วย อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของการคัดแยกขยะเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นี้ ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของบุคคลที่มีผลพวงมาจากการให้การศึกษาอย่างถูกวิธี ต้องสร้างให้เกิดความตระหนัก ความเข้าใจในการคัดแยกขยะ เพื่อนำไปสู่การจัดการอย่างถูกวิธี ซึ่งกิจกรรมหนึ่งที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือ และพร้อมใจกันฝึกฝนอย่างใส่ใจ และเกิดประโยชน์ตรงและทันที นั่นคือ กิจกรรมธนาคารขยะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลออกตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายกองช่างสุขาภิบาล กองช่างหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ออกช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนสันต้นปิน เขตเทศบาลนครแม่สอด ในการตัดกิ่งไม้ทำความสะอาดร่องเหมืองลำห้วยแม่สอด หลังได้รับมอบหมายสั่งการจากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านและชุมชน พร้อมหน่วยงานเครือข่ายชุมชนรับมือน้ำท่วม แม่สอด และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยการร่วมดำเนินกิจกรรมการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในชุมชนของแต่ละชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในวันนี้ทางเทศบาลนครแม่สอดนำโดยนายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายกองช่างสุขาภิบาล กองช่าง หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ออกทำการช่วยเหลือพัฒนาลำเหมืองสาธารณะ ในลำห้วยแม่สอด เพื่อป้องกันเศษขยะ กิ่งไม้ สิ่งปฏิกูล ที่กีดขวางเส้นทางน้ำ ให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนสันต้นปินเป็นอย่างดี อบรมการขยายผลกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางพัฒนาการทางสมองหรือ BBL ให้กับผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนในสังกัดเอกชนค่ะ นายเจิดจ้าน้อยสำลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ให้เกียรติเป็นประธาน เปิดการอบรมขยายผล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางพัฒนาการทางสมอง หรือ BBL ให้กับผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนในสังกัดเอกชน โดยมีนายสมศักดิ์จิตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามศึกษากล่าวรายงาน ซึ่งตามที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ได้กำหนดจัดการอบรมทางไกลระบบ DLTV และ DLIT พลิกโฉมนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ภายใน 1 ปี ตามแนวทางพัฒนาการทางสมองหรือ BBL ให้กับผู้บริหารโรงเรียน และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกโรงเรียน ในสังกัดสถานศึกษาเอกชน ระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม 2558 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อเรียนจบชั้นป.1 ต้องอ่านออกเขียนได้ และมีมาตรการประเมินผลให้เป็นรูปธรรมนั้น นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กำหนดนโยบายสำคัญที่เน้นให้นักเรียนทุกระดับชั้น อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ โดยกำหนดให้ปี 2558 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อเป็นการวางรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ระดับชั้นที่สูงขึ้น ซึ่งการจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามแนวทาง พัฒนาการทางสมองหรือ BBL เป็นกระบวนการหนึ่งที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ดีและอ่านออกเขียนได้อย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ด้วยเหตุนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จึงมีนโยบายนำแนวทางดังกล่าวมาใช้ขยายผลให้ครูผู้สอนทุกคน เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมองของนักเรียน ในแต่ละระดับชั้น และแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่อไป ณ โรงเรียนภัทรวิทยา อำเภอแม่สอด มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ แห่งประเทศไทยและจังหวัดตาก ร่วมดำเนินการผ่าตัดตาต้อกระจกที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่ห้องเพชรชมพู โรงพยาบาลแม่สอด ดร.ฤกษ์ สยามานนท์ ที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ในพระบรมราชูปถัมภ์และรองผู้อำนวยการโครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นประธานเปิดกรวยถวายสักการะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในโอกาสร่วมกับมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย และจังหวัดตาก ดำเนินการผ่าตัดตาต้อกระจก ที่โรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล และเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า โดยมีนายสุธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายประทีปโพเทียม ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด และนายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด และคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โรคตาต้อกระจกไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง สามารถรักษาให้หายขาดได้ หากได้พบแพทย์และทำการรักษา โดยการผ่าตัดเปลี่ยนแก้วตาเทียมเสีย ในสมัยปัจจุบันโรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชนมากแห่ง สามารถให้บริการรักษาโรคตาต้อกระจก โดยการผ่าตัดเปลี่ยนแก้วตาเทียมได้ การผ่าตัดทำได้ง่ายไม่เจ็บปวดและปลอดภัย ผู้รับการผ่าตัดต้องพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลเพียงแค่ 1-2 วัน หลังจากนั้นสามารถกลับไปรักษาตัวเองต่อที่บ้านได้ โดยปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ ซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยากนัก ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ ก็จะหายจากโรค สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้เหมือนคนปกติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ทรงห่วงใยในทุกข์ยากของพสกนิกรผู้ยากไร้ และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร พระองค์ได้ระดมแพทย์อาสา ผู้มีจิตใจเมตตาเยี่ยงเดียวกับพระองค์ ออกดำเนินการรักษาผู้ที่ป่วยที่ยากไร้เหล่านั้น ในปัจจุบันแม้จะได้เสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้วถึง 20 ปี แต่ผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ยังคงดำเนินการสืบสานพระราชปณิธานในด้านสุขภาพของพสกนิกรต่อไป ทีมผ่าตัดชุดนี้เริ่มทำการสำรวจผู้ที่มีปัญหาทางสายตามาตั้งแต่ต้นปีนี้ ได้ทำการคัดกรองผู้ป่วย เพื่อสรรหาผู้ที่สมควรได้รับการรักษาโดยการผ่าตัด ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ท่าสองยาง แม่ระมาด พบพระ และอุ้มผาง ได้พบผู้ป่วยที่มีอาการเข้าข่ายอยู่ในระยะที่จะให้แพทย์ทำการผ่าตัดได้จำนวน 200 ราย จึงได้นัดมาเพื่อรับการรักษาผ่าตัด ณ โรงพยาบาลแม่สอดในระหว่างวันที่ 23-25 กรกฎาคม 2558 และกำหนดเปิดตาเพื่อประเมินผลการผ่าตัดในวันที่ 26 กรกฎาคม 2558 ดังนั้นเป็นที่คาดหวังว่าผู้พิการทางสายตาที่อยู่ในโลกมืด จะสามารถมองเห็นโลกที่สวยสดงดงามได้อีก 200 คน หลังจากวันที่ 26 กรกฎาคม 2558 แล้ว ซึ่งปาฏิหาริย์นี้เกิดจากพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี และพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อพสกนิกรของพระองค์อย่างแท้จริง
ท่าน ผู้ที่ได้รับการ ผ่าตัดตาต้อกระจกนะครับ เมื่อวานนี้กับเมื่อวันซืนนี้ทุกท่าน ขอเรียนท่าน อุดรตันติสุธรครับ ขอเรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ตาก ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาล แม่สอด ทุกท่ ที่เคารพนะครับ ผมต้องขอแสดงความยินดีกับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติด้วย ผมขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับการผ่าตัด ตาต้อกระจกตอนนี้ผมจะไม่เรียกท่านเป็นผู้ป่วยแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยท่านเป็นผู้ป่วย แต่ขณะนี้เนี่ยท่านได้รับการ รักษาโดยแพทย์ผู้ชำนาญ ซึ่งให้การผ่าตัด แล้วก็จากการรายงานของ ท่านผู้แทนแพทย์จากศูนย์แพทย์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ปรากฏว่า ผลของการผ่าตัดเนี่ย ไม่มี โรคแทรกซ้อนนะครับแล้วก็ผลการผ่าตัดเนี่ย เป็นผลสำเร็จอย่างดี ซึ่งอันนี้เนี่ยผมขอ ยืนยันด้วยนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา2 วันเนี่ย ที่คุณหมอทั้ง7ท่านเนี่ยรวมทั้ง พยาบาลเจ้าหน้าที่ ได้ตั้งอกตั้งใจทำการรักษาให้กับทุกท่านนั้นเนี่ยนะครับ ผมได้นั่งอยู่ในตรงหน้าห้องผ่าตัดด้วยนะครับเป็นสักขีพยานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแน่ใจอย่างยิ่งนะครับว่า ทุกท่านเนี่ยได้รับการดูแลผ่าตัดเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ เมื่อผลของการผ่าตัดเนี่ยออกมา เป็นผลสำเร็จด้วยดีนั้นเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย ทุกท่าน ที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ย สามารถที่จะมองสิ่งต่างๆเนี่ยได้ ดีแล้วนะครับ บางท่านเนี่ยซึ่งเคยอยู่ในโลกมืดมาเป็นเวลานานเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องอาศัยคนอื่นนะครับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ตอนนี้เนี่ยครับท่านสามารถที่จะ มองเห็นสิ่งต่างๆได้แล้วบางท่านเนี่ยซึ่งไม่เคยได้เห็นหน้าของญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานท่านมาเป็นเวลานานเนี่ยบัดนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะมองเห็น ได้แล้วนะครับแล้วก็ภาวะของในตาของท่านเนี่ย จะดีขึ้นดีวันดีคืนนะครับ ถ้าเผื่อว่าท่านปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตามที่คุณหมอแนะนำ นะครับคือหมายความว่า อย่าไปเอามือไปเขี่ยที่ลูกตานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังมีแผลอยู่ยังไม่ปกติดีนะครับ หรือว่าอย่าไป ล้างหน้าด้วยน้ำที่สกปรก หรือว่าอย่าไป ทำงานหนักก้ม อะไรต่างๆเนี่ยจากที่หมอสั่งห้ามไว้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่าท่านปฏิบัติ เช่นนั้นเนี่ยอยู่ อย่างดีแล้วแล้วก็ ผมเชื่อแน่ว่าภายในระยะเวลาเนี่ย2 สัปดาห์นะครับหรือไม่เกิน1 เดือนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยได้อย่างปกติ ไปไหนด้วยตัวเองได้นะครับสามารถที่จะกลับไปทำงานต่างๆที่ท่านรักที่ท่านเคยทำเนี่ยได้ ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานเนี่ย อีกนะครับเพราะนั้นเมื่อท่านอยู่ในสภาพเช่นนี้แล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับด้วยความ จริงใจ ทีนี้ เมื่อผมแสดงความยินดีต่อท่านแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะขอ กล่าวสักนิดนึงนะครับว่า เหตุที่ท่านได้รับการดูแลเนี่ยนะครับครั้งนี้เนี่ย มันเนื่องมาจากอะไรนะครับ ซึ่ง ท่านก็คงจะได้เห็นเนี่ยนะครับในภาพนี้เนี่ยมี ภาพของสมเด็จย่านะครับหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งสมเด็จย่าหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าท่านเนี่ยเป็น พระราชมารดาเนี่ยหรือว่าเป็นแม่นะครับของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ